สวัสดีค่ะครูเบลนะคะพบกับครูเบลในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะวันนี้เราขึ้นหัวข้อใหม่แล้วนะคะนั่นก็คือโครโมโซม DNA และยีนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเด็กๆสามารถอธิบายความสัมพันธ์โครโมโซม DNA และยีนได้ค่ะวันนี้ครูเบลก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนของอักษรออนเลิร์นกับครูโบในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม.3 กันนะคะ วันนี้ค่ะนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องพันธุกรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารทางพันธุกรรม หรือหน่วยพันธุกรรม เช่นโครโมโซม DNA หรือว่ายีนนะคะ หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การแบ่งเซลล์ การดัดแปรทางพันธุกรรม หรือโรคความผิดปกติทางพันธุกรรม แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองค่ะ เช่นเคยค่ะนักเรียนสามารถใช้หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นม.3 เล่ม 1 ของอักษรนะคะ หรือไม่ก็ใช้อีบุ๊กของอักษรประกอบการเรียนรู้กับครูโบด้วยก็ได้นะคะ พอพูดถึงพันธุกรรมค่ะครูโบจะต้องนึกถึงอยู่อย่างหนึ่งเลยสมัยก่อนค่ะ เวลาดูละครหรือดูซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการพูดถึง พระเอกหรือนางเอกที่เกิดมาในครอบครัวที่ มีฐานะอย่างเช่นเศรษฐีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการถูกขณะเกิดเนี่ยค่ะถูกขโมยไปหรือว่าถูกทิ้งเอาไว้ แล้วก็ไปเจริญเติบโตกับ คนอื่น หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีฐานะยากจนหน่อยใช่ไหมคะสุดท้ายค่ะตอนจบของเรื่องพวกนี้ค่ะ ก็จะต้องมีการพิสูจน์ว่า พระเอกหรือนางเอกของเราเนี่ยเป็นลูกของเศรษฐีจริงหรือเปล่า หรือไม่ก็มีข่าวค่ะนักเรียนจะเคยได้ยินข่าวที่มีคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยค่ะมีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร หรือว่าตั้งครรภ์โดยที่ยังไม่พร้อมยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการพิสูจน์ใช่ไหมคะว่าพ่อของเด็กในท้องเนี่ยคือใคร เหล่านี้ค่ะเหตุการณ์เหล่านี้นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีคำอยู่คำหนึ่งที่เรามักจะได้ยินเสมอก็คือการตรวจ DNA นั่นเองใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าไอ้คำว่า DNA เนี่ยค่ะมันคืออะไรนะคะครูโบก็จะให้นักเรียนมาดูในหน้าหนังสือของเรานะคะที่หน้า 39 นะคะหรือว่าใน e-book จะอยู่ที่หน้า 45 นั่นเองนะคะ เราลองมาทำกิจกรรมก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเรื่องพันธุกรรมเนี่ยค่ะให้นักเรียนลองมาดูที่กิจกรรม Check for Understanding กันก่อนนะคะว่านักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมมากน้อยแค่ไหนนะคะ ดูว่าประโยคนี้ค่ะพูดถูกหรือผิดนะคะข้อ 1 ค่ะสารพันธุกรรมของมนุษย์บรรจุอยู่ในนิวเคลียสใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าเรายังไม่ได้เรียนเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยรู้นะคะอันนี้ครูโบก็จะเฉลยให้ก่อนว่า ถูกต้องนะคะสารพันธุกรรมของมนุษย์เนี่ยจะถูกอยู่ในบรรจุอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์ในร่างกายของเรานั่นเองนะคะถ้าเราอยากเห็นว่าโครโมโซมเป็นยังไง DNA เป็นยังไงนักเรียนก็แค่ไปดู ภายในเซลล์ภายในนิวเคลียสของเซลล์นั่นเองข้อ 2 ค่ะสีของกลีบดอกเป็นลักษณะทางพันธุกรรมของพืชใช่ไหมคะ แน่นอนถ้าเป็นดอกกุหลาบสีแดงค่ะผสมดอกกุหลาบสีแดงด้วยกันเองโอกาสที่จะเป็นสีชมพูสีม่วงหรือสีดำเป็นไปได้ไหมคะก็จะน้อยใช่ไหมคะแสดงว่าสีของกลีบดอกเนี่ยค่ะก็เป็นลักษณะหนึ่งที่พืชมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะข้อนี้กล่าวได้ถูกต้องค่ะ ข้อ3ค่ะลูกได้รับลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อและแม่ถูกไหมคะ ข้อนี้แน่นอนใช่ไหมคะลูกก็มักจะมีหน้าตาหรือรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายกับพ่อและแม่เพราะว่าเราได้รับการถ่ายทอดลักษณะมาจากพ่อและแม่นั่นเองนะคะข้อนี้ถูกต้องเลยนะคะ ข้อ4ค่ะความสูงและสีผิวเป็นลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ใช่ไหมคะข้อนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะความสูงและสีผิวเป็นลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะตัวอย่างเห็นชัดๆเลยอย่างเช่นพอเราพูดถึงคนเอเชียกับคนยุโรปจะเห็นว่าลักษณะรูปร่างหน้าตาและความสูงหรือสีผิวเนี่ยจะแตกต่างกันใช่ไหมคะแต่ว่าความสูงกับสีผิวเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะที่ไม่ได้มีการไม่ได้รับการถ่ายทอดมาไม่ได้เป็นลักษณะที่เกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมโดยตรงอาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆอย่างเช่นการรับประทานอาหารถ้าเรากินนมหรือกินอาหารที่มีแคลเซียมเยอะๆความสูงเราก็จะเปลี่ยนแปลงได้หรือเราไปตากแดดนานๆสีผิวเราก็จะเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วค่ะสีผิวกับความสูงเนี่ยจัดเป็นลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะข้อนี้ถูกต้องค่ะ ข้อ5ค่ะ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศทำให้ลูกมีลักษณะเหมือนพ่อและแม่ทุกประการใช่ไหมคะ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศก็คือเป็นการสืบพันธุ์ที่ต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์ตัวผู้หรือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียตัวอย่างเช่นมนุษย์เราใช่ไหมคะถามว่าลูกค่ะที่เกิดมาในมนุษย์เราเนี่ยค่ะเหมือนพ่อแม่ทุกประการไหมคะ ไม่มีทางใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยค่ะยังไงก็ต้องเกิดการผสมระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อกับเซลล์สืบพันธุ์ของแม่เกิดขึ้นมาเป็นลูกนะคะเพราะฉะนั้นลูกเนี่ยจะมีแค่ลักษณะคล้ายกับพ่อแม่แต่ไม่ได้เหมือนกันทุกประการนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม self check ของเรานะคะ ก่อนอื่นค่ะก่อนจะพูดถึงเรื่องพันธุกรรมครูโบก็จะอยากให้นักเรียนรู้จักคำอยู่3คำซึ่งเป็น3คำที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเลยนั่นก็คือคำว่าโครโมโซม DNA แล้วก็ยีนนั่นเองนะคะ3คำนี้เหมือนหรือต่างกันยังไงมีความสัมพันธ์กันยังไงนักเรียนตอบครูโบได้ไหมคะ นักเรียนจะบอกว่าก็ยังไม่เคยเรียนเลยค่ะจะตอบได้ยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันว่า3คำนี้มันเป็นยังไงมีความสัมพันธ์กันไหมนะคะมาดูสไลด์นี้กันก่อนนะคะก็จะได้รู้จักกับคำว่าโครโมโซม DNA แล้วก็ยีนนะคะคำแรกก่อนเลยค่ะคือคำว่าโครโมโซมนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของส่วนประกอบอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะรูปร่างของโครโมโซมค่ะจะเหมือนในรูปเลยค่ะเราก็จะเรียกว่าเหมือนเป็นแท่งปาท่องโก๋นะคะนักเรียนจะเห็นว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับปาท่องโก๋เลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกลงไปว่าโครโมโซมทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะคะอีกคำหนึ่งค่ะ DNA สัญลักษณ์ของ DNA หรือว่าเวลาเราพูดถึง DNA นักเรียนจะเห็นลักษณะเหมือนเป็นสายเกลียวกันพันกันแบบนี้ค่ะเป็นสายยาวๆนะคะมันคืออะไรเดี๋ยวเรามารู้กัน คำสุดท้ายค่ะยีนค่ะอันนี้จะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดเลยของสารพันธุกรรมนั่นเองนะคะเราจะเรียกว่าเป็นหน่วยพันธุกรรมยีนจะเป็นชิ้นส่วนถ้าเกิดนักเรียนดูจากรูปจะเห็นว่าเป็นชิ้นส่วนคล้ายๆกับ DNA นะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือความสัมพันธ์ของ3คำนี้จริงๆแล้ว3คำนี้ค่ะเหมือนจะเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในส่วนประกอบเดียวกันนะคะโดยที่ยีนเนี่ยค่ะจะเป็นส่วนที่เล็กที่สุดนะคะควบคุมลักษณะใดลักษณะหนึ่งพอยีนเรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นลักษณะของสายเกลียวยาวๆก็จะเรียกว่าเป็น DNA นั่นเองนะคะ จากยีนไป DNA เมื่อขดตัวกันอยู่เป็นรูปปาท่องโก๋ค่ะก็จะเกิดเป็นแท่งปาท่องโก๋หรือแท่งโครโมโซมขึ้นมานั่นเองนะคะซึ่งเราจะพบ3อย่างนี้ค่ะในนิวเคลียสของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเรานั่นเองนะคะโอเคนี่ก็คือลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม DNA แล้วก็ยีนนะคะ คราวนี้มาดูเจาะลึกลงไปที่ตัวโครโมโซมกันค่ะลักษณะของโครโมโซมค่ะอย่างที่บอกก็คือเป็นลักษณะของ ตัว DNA ที่ขดตัวอยู่เป็นแท่งปาท่องโก๋นั่นเองนะคะจะเป็นตัวที่ใช้ในการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตไม่ใช่แค่มนุษย์นะคะไม่ใช่แค่สัตว์ด้วยค่ะพืชก็จะมีโครโมโซมเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะของโครโมโซมส่วนใหญ่ค่ะจะอยู่กันเป็นคู่ๆค่ะเพราะฉะนั้นจำนวนโครโมโซมในสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะเป็นเลขคู่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะจำนวนของโครโมโซมไม่ได้มีความสัมพันธ์กับขนาดของสิ่งมีชีวิตนะคะไม่ได้หมายความว่าสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่จะต้องมีจำนวนโครโมโซมเยอะไม่ใช่นะคะลักษณะแบบนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ ในสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันโครโมโซมก็จะมีจำนวนเท่ากันเสมอในลักษณะของสิ่งมีชีวิตปกตินะคะเราไม่ได้พูดถึงความผิดปกติ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะมีโครโมโซมเท่ากันเสมอในขณะที่สิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันค่ะอาจจะมีโครโมโซมเท่ากันหรืออาจจะมีโครโมโซมต่างกันก็ได้ตัวอย่างเช่นค่ะ ในรูปนักเรียนจะเห็นว่ามีม้ากับหมา ม้ากับสุนัขนั่นเองใช่ไหมคะจำนวนโครโมโซมของม้าค่ะจะอยู่ที่64แท่ง หรือ32คู่นั่นเองนะคะส่วนจำนวนโครโมโซมของสุนัขค่ะจะอยู่ที่78แท่งจะเห็นไหมคะว่าสุนัขกับม้าเนี่ยจะมีจำนวนโครโมโซมต่างกันเพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตคนละชนิดกันใช่ไหมคะ ในขณะที่สองสิ่งมีชีวิตนี้ค่ะก็คือมะเขือเทศกับข้าวเห็นไหมคะมะเขือเทศและข้าวมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันเลยคือ24แท่งทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตคนละชนิดกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตค่ะต่างชนิดกันเนี่ยค่ะอาจจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะคะเราลองมาดูสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นบ้างว่ามีจำนวนโครโมโซมเท่าไหร่กันบ้างนะคะในตารางนี้ค่ะก็จะแสดงจำนวนโครโมโซมทางซ้ายมือก็จะเป็นโครโมโซมของสัตว์นะคะทางขวามือก็จะเป็นโครโมโซมของพืชนั่นเอง ในมนุษย์ค่ะนักเรียนจะเห็นมนุษย์ใช่ไหมคะมนุษย์จะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด46แท่งหรือว่า23คู่นะคะซึ่งเท่ากับตัวไหนเลย เม่นใช่ไหมคะมนุษย์กับเม่นเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะแต่ว่าจำนวนโครโมโซมก็อาจจะเท่ากันได้นะคะหลายคนอาจจะบอกว่าถ้างั้นแสดงว่ามนุษย์กับเม่นปฏิสนธิกันได้ใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวนะคะจำนวนเท่ากันแต่รูปแบบหรือรูปร่างโครโมโซมเนี่ยต่างกันก็จะทำให้เราไม่สามารถปฏิสนธิหรือ เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ได้นั่นเองนะคะ โอเคจะเห็นว่าสุนัขค่ะก็จะมีจำนวนโครโมโซมเยอะที่สุดเลยเท่าที่ครูโบยกมาเป็นตัวอย่างนะคะ ในส่วนของพืชค่ะ ก็จะเห็นว่ามันฝรั่งมีจำนวนโครโมโซมเยอะที่สุดมะเขือเทศกับข้าวมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของจำนวนโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์นั่นเอง คราวนี้มาเจาะที่ตัวโครโมโซมในมนุษย์กันบ้างนะคะในมนุษย์เราเมื่อกี้ที่บอกไปว่าจำนวนโครโมโซมในมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมด 46 แท่งหรือแบ่งเป็นคู่ก็คือ 23 คู่นั่นเองนะคะซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือเป็นโครโมโซมร่างกายหรือออโตโซมนะคะจะเป็นโครโมโซมที่ควบคุมลักษณะของร่างกายทั่วๆไปนี่แหละค่ะจะมีทั้งหมด 22 คู่หรือ 44 แท่งนั่นเองนะคะในเพศชายและเพศหญิงค่ะนักเรียนจะเห็นว่ารูปร่างโครโมโซมคู่ที่1ถึงคู่ที่22เนี่ยค่ะกับระหว่างเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายกันนะคะแต่โครโมโซมอีกคู่หนึ่งค่ะคู่สุดท้ายเราจะเรียกว่าเป็นโครโมโซมเพศเป็นโครโมโซมที่ใช้กำหนดเพศของเรานั่นเองนะคะในเพศชายกับเพศหญิงโครโมโซมเพศรูปร่างเหมือนกันไหมคะ จะเห็นว่าโครโมโซมเพศชายค่ะโครโมโซมเพศของเพศชายจะมีโครโมโซม2แท่งซึ่งมีรูปร่างต่างกันเห็นไหมคะโครโมโซมอันนึงจะมีรูปร่างเหมือนตัว X เป็นโครโมโซมที่มีขนาดใหญ่กว่าใช่ไหมคะกับอีกอันนึงค่ะจะมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็หางจะสั้นลงนะคะลักษณะคล้ายๆตัว Y เพราะฉะนั้นโครโมโซมเพศของผู้ชายค่ะเราเลยใช้สัญลักษณ์เป็น XY นั่นเองนะคะคล้ายๆกับรูปร่างของโครโมโซมเห็นไหมคะ ในเพศหญิงค่ะโครโมโซมเพศก็จะมีรูปร่างคล้ายกันเลยคือเป็นลักษณะของตัว X 2 ตัวเห็นไหมคะเราก็จะเรียกโครโมโซมของเพศหญิงว่าเป็นโครโมโซม XX นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของโครโมโซมในมนุษย์เราจะแบ่งออกเป็นโครโมโซมออโตโซมหรือโครโมโซมที่ควบคุมร่างกายของเรากับโครโมโซมเพศที่ควบคุมลักษณะของความเป็นเพศชายเพศหญิงนั่นเองนะคะ จากที่ครูโบบอกไปแล้วค่ะว่าโครโมโซมเนี่ยค่ะเราสามารถพบได้ในนิวเคลียสของเซลล์ทุกเซลล์เลยนะคะไม่ว่านักเรียนจะนำเซลล์ของร่างกายของนักเรียนส่วนไหนมาที่มีนิวเคลียสเนี่ยค่ะนักเรียนก็จะสามารถพบโครโมโซมได้นะคะตัวอย่างเช่นถ้าเกิดครูโบเอาเซลล์เยื่อบุข้างแก้มค่ะสามารถเอา cotton bud เขี่ยบริเวณข้างแก้มออกมาใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องแล้วก็มีการย้อมสีเนี่ยค่ะครูโบก็จะพบโครโมโซมของครูโบในนิวเคลียสเยื่อบุข้างแก้มนั่นเองนะคะซึ่งเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราค่ะถ้าเรานำโครโมโซมมาพิจารณาดูค่ะจะมีจำนวนเท่ากันเลยคือ 46 แท่งหรือ 23 คู่ใช่ไหมคะแต่จะมีอยู่เซลล์อยู่ชนิดหนึ่งค่ะที่จะมีจำนวนแตกต่างจากเซลล์อื่นๆในร่างกายเรานั่นก็คือเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเซลล์อสุจิในเพศชายหรือว่าเซลล์ไข่ในเพศหญิงนะคะจำนวนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยค่ะจะมีครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายเสมอทำไมต้องมีครึ่งหนึ่งทำไมไม่มีเหมือนเซลล์อื่นๆนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ หลักการก็คือเซลล์สืบพันธุ์มีหน้าที่ในการปฏิสนธิเพื่อจะแพร่พันธุ์ออกไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในเซลล์สืบพันธุ์มีโครโมโซมเต็มๆเลยค่ะ เพศชายก็มี 46 เพศหญิงก็มี 46 พอมาปฏิสนธิผสมกันปุ๊บ จะกลายเป็นเด็กที่มีโครโมโซม เยอะกว่า 46 ใช่ไหมคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยจึงมีจำนวนเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ลองดูในสไลด์กันค่ะ จะเห็นว่าในเพศชายปกติค่ะ โครโมโซมทั่วๆไปก็จะมีอยู่ที่ 46 แท่งนะคะ เพศหญิงก็จะมี 46 แท่งใช่ไหมคะ แต่ในเซลล์อสุจิของเพศชายค่ะ ก็จะมีจำนวนโครโมโซมครึ่งหนึ่งก็คือ 23 แท่ง ในเซลล์ไข่ของเพศหญิงก็จะมีโครโมโซมอีกครึ่งหนึ่งคือ 23 แท่งนะคะ คำว่าครึ่งหนึ่งไม่ได้แปลว่าแบ่งครึ่งคู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 10 จัดเป็นครึ่งหนึ่งไม่ใช่นะคะ ในเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยค่ะก็จะมีโครโมโซมแต่ละแท่งในแต่ละคู่เนี่ยค่ะแยกออกมาอย่างเช่นคู่ที่ 1 มีโครโมโซม 2 แท่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในอสุจิก็จะมีโครโมโซมคู่ที่1เนี่ย1แท่ง คู่ที่ 2 ก็จะมีอีก1แท่ง คู่ที่ 3 ก็จะมีอีก1แท่ง เพราะฉะนั้นเรามีโครโมโซมทั้งหมด 23 คู่ ในอสุจิก็เลยจะมีโครโมโซม 23 แท่งนั่นเอง เช่นเดียวกับในเซลล์ไข่ พอเกิดการปฏิสนธิค่ะนักเรียนจะเห็นว่าเมื่ออสุจิผสมกับไข่นะคะ จะเกิดมาเป็นไซโกตหรือเกิดมาเป็นเด็กนั่นแหละค่ะ ก็จะได้รับการผสมระหว่างโครโมโซมของอสุจิกับโครโมโซมของไข่ รวมกันเป็น 46 แท่งเช่นเดียวกัน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมลูกที่เกิดมาค่ะ ถึงจะมีบางส่วนหน้าตาคล้ายพ่อ อีกบางส่วนหน้าตาคล้ายแม่ เพราะว่าเราได้รับโครโมโซม หรือได้รับลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากพ่อและแม่คนละครึ่งนั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่านักเรียนจะมีครึ่งหนึ่งเหมือนพ่อครึ่งหนึ่งเหมือนแม่นะคะ เด็กบางคนอาจจะมีลักษณะไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เลย แต่ไปเหมือนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย นี่แหละค่ะ ธรรมชาติ กลไกการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในคลิปต่อๆไปกันค่ะ นักเรียนก็รู้จักโครโมโซมมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู DNA แล้วก็ยีนกันด้วยนะคะ ในสไลด์นี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม DNA แล้วก็ยีน ในรูปค่ะจะเห็นปาท่องโก๋ค่ะ ปาท่องโก๋1อันก็คือโครโมโซม1แท่งนั่นเอง พอเราขยายปาท่องโก๋ออกไปค่ะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของสายยาวๆ แล้วก็พันรอบกลมๆสีเหลืองๆอะค่ะ ลักษณะตัวนี้ค่ะก็คือ ตัว DNA ซึ่งพันรอบโปรตีนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของโครโมโซม จากสายยาวๆค่ะ พอเราขยายออกไปอีกก็จะเห็นเป็นลักษณะของเกลียวเห็นไหมคะ เป็นสายคู่เป็นเกลียวเลยนะคะ ส่วนนี้ก็ยังคงเป็น DNA นะคะ แต่ถ้าเกิดเราพิจารณาแค่เป็นช่วงหนึ่งของ DNA เนี่ยค่ะ ก็จะเรียกว่าเป็นยีนนั่นเองนะคะ ยีนจะจัดว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสารพันธุกรรมละ เราจะเรียกว่าเป็นหน่วยพันธุกรรมนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ตัวอย่างเช่นลักษณะหนังตาของคนเราก็จะมีหนังตาชั้นเดียว หนังตา2ชั้นใช่ไหมคะ ก็จะควบคุมด้วยยีน 1 ยีนนั่นเองนะคะ ขยายจากยีนขึ้นมาย้อนกลับนะคะ จากยีนต่อกันเป็นข้อๆไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นเกลียวของ DNA นะคะ DNA ย่อมาจากคำว่าอะไร ก็ย่อมาจากคำว่า deoxyribonucleic acid นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของโมเลกุลที่เป็นเกลียวคู่แบบนี้ค่ะ ทำหน้าที่ในการควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเอง สุดท้ายค่ะ พอ DNA ขดตัวกันยาวๆกลายเป็นแท่งปาท่องโก๋นะคะ ก็จะเรียกว่าโครโมโซมใช่ไหมคะ ซึ่งเราเรียนรู้แล้วว่าโครโมโซมในสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะอยู่กันเป็นคู่ๆใช่ไหมคะ เราจะเรียกโครโมโซมที่มีลักษณะเหมือนกัน โดยที่มีการเรียงตัวยีน ในแต่ละช่วงของโครโมโซมเนี่ยลักษณะคล้ายกันเนี่ยเรียกว่าโฮโมโลกัสโครโมโซม ตัวอย่างเช่นในมนุษย์ค่ะโครโมโซมคู่ที่1เนี่ยค่ะทำไมเราถึงจัดว่าโครโมโซมคู่นี้เป็นโครโมโซมคู่ที่1ก็เพราะว่ามันมีส่วนประกอบของยีนเนี่ยเรียงตัวคล้ายกัน ถ้าเกิดยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะคะอ่ะนี่ครูโบ กำหนดขึ้นมาเป็นคู่หนึ่งละ ถ้าสมมุติครูโบบอกว่าตรงสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ของแท่งนี้เป็นยีนที่ควบคุมหนังตา โฮโมโลกัสโครโมโซมที่คู่กันบริเวณสีเหลืองๆตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ควบคุมหนังตาเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะเรียกโครโมโซมที่มีการเรียงตัวยีนเหมือนกันว่าเป็นโฮโมโลกัสโครโมโซม แต่ถามว่ายีนค่ะ รูปแบบของยีนอาจจะต่างกันก็ได้ โครโมโซมแท่งนี้ยีนที่ควบคุมหนังตาอาจจะเป็นหนังตา2ชั้น แต่โฮโมโลกัสโครโมโซมอีกตัวหนึ่งที่คู่กันเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นยีนที่ควบคุมหนังตาชั้นเดียวก็ได้นะคะ ในมนุษย์เราค่ะ การที่จับคู่ยีนเนี่ยค่ะ จะทำให้เกิดลักษณะที่แตกต่างกัน ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในคลิปต่อไป อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม DNA แล้วก็ยีนค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับดูคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ของโครโมโซม DNA และยีนค่ะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลองทำดูนะคะ ให้นักเรียนดูภาพนะที่ครูกำหนดให้แล้วนำมาตอบคำถาม 10 ข้อนี้นะคะ นักเรียนสามารถเขียนใส่สมุดวิทยาศาสตร์นะคะ หรือกระดาษ A4 กระดาษรายงานก็ได้ค่ะ นักเรียนสามารถนำมาส่งครูได้นะคะ กลุ่ม A ส่งวันที่ 20 กรกฎาคม ส่วนกลุ่ม B ส่งวันที่ 23 กรกฎาคมค่ะ ขอบคุณคลิปวิดีโอจากสำนักพิมพ์อจทค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ